ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพออกมากินข้าวกินน้ำเด้อบาดนี่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อยู่ในห้องหมอเปิดภาพนะมามื้อนี้ก็ได้ อยู่ห้องหมอสองสามมื้อเลยเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกัน เจ็บแฮงเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ข้าวต้ม ทาง แพทย์หมอเพิ่น เฮ็ดมาให้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ในห้องหมออาการก็ดีขึ้นแน่แล้วเนาะ ไป เดี๋ยววางกล้องก่อน มากินข้าวนำกัน กินข้าวนี่ยังบ่ได้ปานใด ได้เทื่อละบวงเทื่อละสอง กินเมื่อวานนี่ก็หักเตะหักเตนพี่น้องเอ้ย รอผลกวดเลือดเนาะ เพิ่นให้สิให้กลับมื้อนี้อยู่พี่น้องขอเพิ่นเมื่อ ขอเพิ่นเมื่อมื้อนี้ ข้าวต้มหมูเพิ่นเฮ็ดมาให้ เพิ่นปลดสายโลมหยังเรียบร้อยแล้ว รอผล กวดเลือด กวดเยี่ยวแล้วก็เพิ่นพาไปเอโกแล้วเมื่อเช้านี้เนาะพี่น้อง โรงหมอได้สองคืน สองคืนสามมื้อนี้เนาะ สิได้กลับ บ้านมื้อนี้ รอผลกวดเลือดตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงปลายแล้ว เดี๋ยวยังบ่ฮู้สิได้กลับตอนใด เงินคำก็ยังบ่ทันได้จ่ายพี่น้องยังบ่ฮู้ว่า สิได้จ่ายเท่าใดเพิ่นยังบ่ได้บอกอยู่ อาการก็ดีขึ้นแน่แล้วเนาะ แต่ว่ามันยัง เมื่อยอยู่เนี่ยก็รักษามันก็รักษายาวรักษาเฮิง เพื่ออาการมันสิดีขึ้น ตอนนี้ก็ยังวินวินหัวยังย่างสะดงสะดิ่งอยู่ยังปวดท้องอยู่เด็กน้อย ตัวใช้น้ำลายบวม ย่างก็ยังสะดงสะดิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย นอนสองคืนคือมีแม่นะเนาะถ้าแม่กับไอ้คำมานอนเฝ้าสองคน ญาติพี่น้องก็บ่หลายพี่น้อง พ่อก็ ไปนอนนา นอนเฝ้านา เบิ่งงัวเบิ่งควายเนาะหมูหมาเป็ดไก่นะ มาเมื่อแรกก็มันเจ็บแฮง เมื่อคืนนี่ก็เจ็บตอนแรงว่านี่ก็เจ็บ เจ็บแฮงพี่น้องอะทั้งหากทั้งหยังทั้งหากทั้งท้าย แล้วมันก็เจ็บในท้องนี่แฮง เจ็บแฮงตอนช่วง พอยุริเพิ่นมาเนาะทางไอดีเพิ่นมาเยี่ยมเมื่อคืนนี่แหละ มาเยี่ยมอยู่เมื่อคืนนี่ สิได้กลับมื้อนี้แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าไผสิ มารับล่ะพี่น้องเอ้ยทาง มีตู้เราก็ไปเวียกแล้วทางป้าเนาะทางมีตู้น้องบิว เราไปเวียกแล้วล่ะเพราะว่ารอผลกวดเลือดนะเพิ่นว่า น่าสิเฮิง เพื่อสิได้นะ เราก็เลยไปเวียกแล้วก่อนน่าสิกลับมาก็พุ่นแหละพี่น้องเที่ยงบ่ายพุ่นแหละ แต่ว่าถ้าผลกวดเลือดออกมาไว เนาะมาไวก็สิได้โทรรถ นะ สายทางเพิ่นมาเอาถ้าว่าเพิ่นบ่ได้ไปทางอื่น บางทีก็สิโทรไอดีมาเอาถ้าว่าเราว่างอะนะ ถ้าเราตื่น เพราะเพิ่นก็ตื่นสายนี่เพิ่นเฮ็ดเวียกนอนดึก เพิ่นก็บอกอยู่เมื่อคืนนี่ถ้าว่าบ่มีไผมารับก็โทรบอกได้เด้อ ลองผลกวดเลือดบ่ได้พี่น้อง ตอนแรกเมื่อแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าอาการมันบ่ดี อาการยังบ่ดีขึ้นปานใดเนาะมีเลือดขาวมันก็ขึ้นสูงเพิ่นว่าให้นอนอีกคืนนึง เพิ่นสิใส่ยาฆ่าเชื้อให้มัน ติดเชื้อแบคทีเรีย ติดเชื้อแบคทีเรียแล้วก็มีเลือดขาวขึ้นสูง ก็มีอาการไข้นำไข้เรื่อยๆ เมื่อวานนี้ตอนเช้ากับตอน ตอนเที่ยงน่ะกินข้าวได้อยู่พี่น้อง กินได้อยู่สดน้ำต้มแบบนี้ข้าวต้มได้สองสามบวงห้าหกบวง แต่ว่าตอนแรกน่ะกินบ่ได้เลย กินแล้วมีแต่หากออก กินข้าวแรงบ่ได้เลยแต่บัดนี้หมอเพิ่นเข้ามา ประมาณ สิบโมงกลางคืนแหละพี่น้องเพิ่นให้งดข้าวงดน้ำเลยหาก็มากินตอนนี้แหละตอนเก้าโมงน่ะเก้าโมงของมื้อนี้ เพิ่นสิเอาเลือดไปกวดเพิ่นก็เลยให้งดข้าวงดน้ำ ค่าใช้จ่ายนี่ยังบ่รู้เนาะว่าเท่าไหร่ รู้แต่ค่าห้อง ค่าห้องเพิ่นบอกว่าหกแสนนะก็เลยเอาบัตร อำป้าเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเคยมาเพิ่นลด ลดให้สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณห้าแสนปลายบ่ห้องคืนหนึ่ง กินนอนสองคืนประมาณล้านล้านปลายพี่น้อง เฉพาะแต่ค่าห้องซื่อแต่ว่ารวมค่ายงค่ายา ค่าแพทย์ค่าพยาบาลเพิ่นยังบ่ได้รวมเนาะบ่รู้ว่าเสียเท่าใด ค่อยกินไปมันมันบ่อยากนี่ เรายังรับอาหารบ่ได้นี่เนาะ บ่อยากก็แม่นนะก็มัน กินหลายก็บ่ได้ต้องค่อยกินเทื่อเล็กเทื่อน้อย ขอแต่ว่ากินแล้วบ่บ่ฮากบ่อ้วกออกมา ตอนแรกเพิ่นย้านว่าเป็นไส้ติ่งพี่น้องมากวดเบิ่งมื้อแรกก็บ่เห็นเนาะ มื้อแรกก็บ่เห็นมื้อที่สองมื้อนี้เพิ่นไปกวดเบิ่งก็บ่เห็น อันนี้เป็นไส้ติ่งเพราะว่า เจ็บแสบนะ บ่เห็น ยังบ่มั่นใจก็เลยแบบก่อนสิออกก่อนสิออกไปโรงหมอเพิ่นก็เช็คเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้คืองดงดหลายอย่างพี่น้องบ่ได้กินหลายอย่าง พวกหมากไม้เป็นแนวอื่นน่ะกินได้แต่ข้าวเนาะข้าวต้มธรรมดาเราเนี่ย พวกไม้พวกขนมข้าวต้มขนมนม กินยังบ่ทันได้นะ ได้แต่ข้าวต้ม ข้าวเจ้า ในท้องน่ะเบ่ง มันมีมีแต่ลมมีเสือก็มาโรงหมอแล้วเพิ่นใส่น้ำให้ เพิ่นใส่น้ำให้หลาย มือมันเบ่งไข้ มือเบิ่งนี้มันสิ มันสิไข้กว่าเบิ่งนี้ แต่เท่าดีเท่าเช้าพุ่นเลยพี่น้องเมื่อแล้วเฮาเฮาเช้าแล้วเฮาย่างเฮาหยังเหือ เฮาออกไปนำตามเหือตามหยังเฮาพุ่นแหละมันจังสิดีขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ยังย่าง ยังสิวินวินอยู่ย่างขี้สะดงสะดิ่งอยู่พอ พอลุก ลุกใหม่เลยนอนหลายมื้อเลยพี่น้อง ร่างกายเรายังปรับ บ่ได้ นอน เมื่อยเพลียหลายมื้อ ปกติแต่เก่าคันเพิ่นบ่ให้งดข้าว ตอนเช้าเพิ่นให้กินตั้งแต่หกโมงปลาย หกโมงครึ่ง อันนี้มื้อนี้เก้าโมงเพิ่นให้กิน เพิ่นงดข้าวตั้งแต่สิบโมง ข้าวต้มหมู แต่ว่าบ่ได้กินตอนหมูนะกินแต่ข้าว เพราะเพิ่นก็เพิ่นบ่อยากให้กินปานใดนะเพิ่นเองก็บอกเนาะ ว่ามีคนไทย มีมีหมอเพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นก็เข้ามาบอกอยู่ว่า เพิ่นเตรียมมาให้ซื่อแต่ว่าสิ่งที่เรากินบ่ได้เพิ่นก็บ่ให้กิน ก็มีซอสมีไข่มีพริกไทย มีนมเปรี้ยวหลายอย่างอยู่เพิ่นเอามาให้พี่น้องแต่ว่า เพิ่นให้กินแค่ข้าว อย่างเดียวในตอนนี้ ป่ะโอเคนะพ่อพี่น้องเอ้ย จังไดก็รอเบิ่งเราชมนำกันเนาะ อ่าว่าสิ ไผสิได้มารับ อ่าไผสิได้เมื่อจักโมง สิได้เมื่อจักโมงจัก เท่าไหร่ในมื้อนี้สิออกมื้อนี้อยู่แต่ว่ารอผลกวดเลือดอยู่พี่น้อง จักสิให้ไผมารับหรือสิเมื่อจังใด ว่าให้ตอนมื้อมานะให้ประตูให้ประตูลุงบิวมาส่ง แล้วก็เมื่อแล้วก็เมื่อวานนี้แล้วก็มาเยี่ยมอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่มีรถมีหยังนะต้องอาศัยเพิ่นให้เพิ่นมาเอา บ่ฮู้ว่าไผสิมารับนะว่าสิโทรพ่ออยู่ดีมารับ ถ้าว่าเราตื่นนั่นนะพี่น้องเอ้ยป้าโอเคเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งถ้าชมนำกันตอนต่อไปเด้อเนาะว่าสิเป็นจังใดสิเมื่อแนวใด ยังบ่ฮู้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าใดตอนนี้เพิ่นยังสรุปให้ยังบ่ได้อยู่พี่น้องยังบ่ได้สรุปให้ยังบ่ทันได้จ่ายหยัง ยังบ่ทันได้จ่ายหยังจักกีบเนาะทันได้จ่ายยังอยู่ตอนนี้เนาะ ไปไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพบกันในคลิปหน้าเนาะกินข้าวกินน้ำกินได้เทื่อละหน่อยเนาะเทื่อละบวงเทื่อละคำไปนี่แหละพี่น้องหากินได้น้อยหนึงเนาะ ไปพบกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ